สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับน้องยู Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมอิลูน่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ดูตอนสื่อนะครับ แล้วก็มีพี่ๆในกิลด์เขานะครับมาช่วยตีนะครับ วันนี้ผมจะมาเออเร็วๆหน่อยเนาะผมจะมาแนะนำ skill อันนี้นะครับ Moonlight Slash นะครับ ที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณผ่าผ่าแสงจันทร์อะไรประมาณนั้นนะครับ แบบเท่ๆหน่อยเนาะ ก็จะมาอธิบายว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ สังเกตสังเกต damage ปัจจุบันนะครับอันนี้ไม่นับเราไม่ติดขี แสนเจ็ดนะครับ ดูนะครับ แล้วก็พอใช้ skill นี้เข้าไป ก็จะเป็นสองแสนสามนะครับ คือมันจะระยะเวลาหนึ่งที่หลังจากใช้ skill ไปนะครับ มันจะเพิ่ม damage มหาศาลนะครับ หลังจากสังเกตตอนฟ้ามันมืดนะครับ มันจะแรงนะครับ เนี่ยเนี่ยฟ้ามันจะมืดเห็นไหม เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ passive ของเราเนี่ย ดูตรงเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงข้างบนเนี่ย ตรงนี้นะครับ มันเป็น skill level สามร้อยนะครับ ถ้ายิ่งเราแบบสู้กับบอสที่มันยืดเยื้อนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบแรงแบบ โอ พี มากเลยครับ ลองไปใช้ดูกับมังกรผงาดฟ้านะครับ โอ้ไม่ติดคี <laughs> มันคีเบานะครับ อันนี้ไม่นับได้ไหม เอาไม่เอาไม่ เน็ตผม delay ได้นะครับ ก็โดยรวมนะครับจะสรุปให้นะครับ หลังจากที่ใช้ skill นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีมาชั่วขณะนะครับ แต่แป๊บเดียวนะ ซึ่งถ้ามันใช้กับ มังกรผงาดฟ้ามันจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าจะใช้ให้คุ้มๆแบบสุดๆเลยก็ต้องรอเวลสามร้อยสี่สิบนะครับ มันจะใช้มังกรผงาดฟ้ารัวๆแบบไม่ติดสถานะนะครับ แบบใช้ได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มาดูกันใหม่นะครับ อ่ะ Moonlight Slash ไปแล้วก็ ซ้ำด้วยมังกรนะครับ ติดคีย์ไหม ก็สี่แสนนะครับ ผมทำได้เยอะสุดหกแสนนะครับ แต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะ ทำดาบที่ผมใช้มันจะลดความเสียหายคี ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้อาแถมนะครับ skill passive เวลตอนเวลสามร้อยนะครับ อืม skill เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมลืมกด Moonlight ฮะ เอ่อ มาตรงอาชีพนะครับ skill passive เอ่อ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ดิ <laughs> อันไหนอันนี้นะครับ อ่า ชูราโดะนะครับ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษ อาชูราเรียมนะครับ ถ้าให้แปลเรา ก็ประมาณว่าปราสาท ปราสาทอาชูราเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ มันดูสังเกตตรงเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะเก็บ stack ได้จากการใช้ skill skill ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามทีก็สามสิบนะครับ เยอะสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันจะมีผลแบบผลดีมากๆกับ ศึกยืดเยื้อนะครับ <laughs> อย่างเช่นการตีบอสที่มันถึกๆ ยิ่งเราเก็บ stack ครบ ก็จะยิ่งแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ